ถ้ามีเวลาเราต้องซ่อมหลังคาแล้วเนี่ย
คนเรา จะรู้ว่ามีเวลามากแค่ไหน ก็เมื่อวันที่เรา ไม่เหลือเวลาอีกแล้ว ถึงจะไม่รู้ว่าเรามีเวลาเหลืออีกเท่าไหร่ แต่ตอนนี้ เรารู้แล้วว่า เราจะใช้เวลาที่เหลือนี้ อยู่เพื่อใคร
พอตัดความกังวลออกไป ชีวิตก็มีเวลาให้ทำอะไรอีกเยอะเลยเนาะ
ปัญหาหลังคา มั่นใจให้ SCG ช่วยดูแล